สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หมูมาแจกสูตรยำตะไคร้ไก่ฉีก อาหารไทยรสเจ็บจัดเต็มเครื่องสมุนไพรพร้อมสูตรน้ำยำรสจัดจ้าน หน้าตาดีชวนให้น้ำลายไหล อิ่มอร่อยสบายพุงได้ประโยชน์เพียบ ทำทานเองที่บ้านก็แซ่บจี๊ดจ๊าดพร้อมแล้วไปจดสูตรกันจ้า มาเริ่มกันเลยค่ะ ตั้งน้ำให้เดือด จากนั้นใส่เกลือ พอน้ำเดือดเราก็ใส่ไก่ลงไปต้มเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำขึ้นพักไว้ ต่อด้วยเครื่องที่ใช้ยำกันค่ะ เริ่มจากซอยตะไคร้เป็นแว่นเล็กๆ ซอยหอมแดง จากนั้นซอยใบมะกรูด เริ่มจากเด็ดก้านออกแล้วนำมาม้วนรวมกัน ซอยให้เล็กที่สุดเลยนะ และมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวจี๊ดสักหนึ่ง พริกแดงจินดาซอยเตรียมไว้เลยจ้า ขั้นตอนต่อมาเราจะมาฉีกไก่เตรียมไว้ค่ะ ฉีกให้ชิ้นเท่าๆกันนะ ใส่ถุงมือด้วยนะจ๊ะเพื่อความสะอาดจ้า ลุยกันต่อที่น้ำยำ เริ่มจากน้ำปลาใส่ลงในภาชนะผสม น้ำตาลทราย มะนาว น้ำพริกเผา แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันจนน้ำตาลละลาย ใส่เนื้อไก่ หอมแดง ตะไคร้ พริกแดงจินดาซอย ใบมะกรูด แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้ซึมเข้าเนื้อไก่ก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้า พร้อมทานกับเมนูยำตะไคร้ไก่ฉีก เมนูคู่บ้านวัตถุดิบไทยๆที่เต็มไปด้วยประโยชน์ รสจัดจ้าน โดดเด่นด้วยกลิ่นหอมของตะไคร้ จะกินกับข้าวหรือกินกับไข่ต้มอย่างมะตูมแบบเจก็ได้นะคะ อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆลองทำตามกันด้วยนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ